ครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมนั้นก็จะพาไปชม เกจิดังแห่งจังหวัดสุพรรณอีกหนึ่งรูปนะครับ เชื่อว่าหลายๆท่านก็อาจจะรู้จักแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ก่อนไปชมก็ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องให้ด้วยนะครับ ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปกนะครับ หลวงพ่อโบ้ยนะครับ วัดมะนาว จังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองนะครับ เป็นเนื้อทองเรื่องนะครับ ก็ หลวงพ่อโบ้ยท่านก็เป็นเกจิจังหวัดสุพรรณนะครับ ก็ ขึ้นชื่อนะครับ เรื่องความคงกระพันเรื่องเงี้ยวพวกนี้นะครับ ก็ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะครับ ที่วัดมะนาวนะครับ แต่ก็ต้องออกตัวก่อนนะครับ ผมไม่ใช่ไส้ตรงไม่ใช่อะไรนะครับ ก็เซียนเล็กๆนะครับ ก็มาแบ่งปันกันชมนะครับ พระที่เก็บสะสมไว้นะครับ นี่ก็คือนักปกนะครับ ปกห้านะครับ พอโป้ยก็มีไล่ปกนะครับ ก็ตรงนี้ก็คือปกห้านั่นเองนะครับ ปกห้าเราก็คือเนี่ยครับ นับเสี้ยนพญานาคนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ หลักการที่ว่าผมใช้พิจารณานะครับ ผมก็ต้องดูทองเรื่องก่อนเลยนะครับ ให้เก่านะครับ ความคมขององค์พระเนี่ยไม่ไม่เออ ผมก็เคยจะลืมนะ <laughs> มันยังไงอะไม่ ไม่บวมนะครับ ไม่บวมผิวจะตึงๆอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยทางหน้าทางล่างเลยนะครับ นี่ครับบุเอ่อ ย่นก็บวมมันคนละอย่างนะย่นผิวจะตึงเลยย่นอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูเนื้อนะครับ แถวแถวเนี้ยนะครับ บริเวณเนี้ย จะย่นย่นเนี่ยนะครับ เนี่ยเราก็จะเห็นกันอยู่นะครับ เนี่ยเราก็จะเห็นได้เลยนะครับ ยังไม่ได้ลองกล้องเลยนะครับ แต่ใบนะครับ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะครับ พระหลวงพ่อโบ้ยท่านจะเป็นการ ที่ว่า เอ่อท่านเนี่ย เป็นการแบบไงชาวบ้านแกะบล็อกแกะอะไรอย่างเงี้ย ชาวบ้านทำเองนะครับ ก็เลยจะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับ บางท่านก็จะเล่าว่าหลวงพ่อโบ้ยท่านนั้นเป็นคน แกะบล็อกเอง แล้วก็ท่านเป็นคนเททองเอง ก็คือบอกบุญชาวบ้านอย่างเงี้ยครับ ก็เอาขั้นทองเรื่องมั้งอะไรมั้งมาล่อรวมกันนะครับ ก็คือทำในบริเวณวัดนะครับ ก็คือหลวงพ่อโบ้ย แล้วก็พวกบรรดาลูกศิษย์บรรดาพระในวัดนะครับ ที่ทำกัน ก็มีกันเอาจริงๆก็มีไร่เหนือนะครับ เหนือดิน เหนือชั้นมากก็มีนะครับ แต่ห้ายาก ครับ เนื้อแบบเอ่อยังไงสำริดเงินอะไรนั่นก็มีนะครับ ออกเงินเงินนะครับ เพราะว่าพระหลวงพ่อโบ้ยท่านนั้นคือแบบชาวบ้านนะครับ เอาเงินเอาทองเรื่องไปล่ออย่างเงี้ยนะครับ ไปโยนแล้วแต่จะตักมาเทองค์เนี้ย จะไปโดนเงินโดนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ส่วนทองคำนั้นส่วนตัว ยังไม่เคยเห็นนะครับ ที่ผมเองยังไม่เคยเห็นนะครับ เสียงอีดอีดนั่นไม่ใช่อะไรนะครับ เสียงเก้าอี้นะครับ พอดีเมื่อยนะครับ ก็เลยพลิกไปพลิกมา อุ้ย ถึงไหนแล้วล่ะ เออ ก็หลวงพ่อโบ้ยท่านนั้นก็ ล่อกันในวัดนะครับ แกะพิมพ์ในวัด ก็คืองานแบบในวัดเลยนะครับ อันเนี้ยคือแบบ ของวัดทำเองเลยนะครับ หลวงพ่อโบ้ยท่านก็ปลุกเสกเองนะครับ ปลุกเสกใหญ่ ครับ ปลุกเสกใหญ่ เอ่อ ไม่ใช่เชิงใหญ่นะ ปลุกเสกแบบ ยังไงไร่พรรษานะครับ ถ้าเกิด ข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ เท่าที่ผมรู้มาก็คือแบบ หลวงพ่อโบ้ยท่านปลุกเสกสามพรรษาหรือยังไงเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดผิดพลาดยังไงก็ขออภัยไปด้วย ก็มีเหรียญด้วยนะครับ ปี เหรียญกลมกับเหรียญแปดเหลี่ยมนะครับ ปีศูนย์แปดมั้งครับ ก็ผมก็ยังมีเก็บไว้เหรียญหนึ่งนะครับ ก็ ว่างๆจะหยิบมาให้ชมกันนะครับ ครับ ยังไงก็ มาชมพระกันดีกว่านะครับ ประวัติก็คร่าวๆนะครับ ก็ เหนียวแน่นอนครับ คนโบราณท่าน ว่าก้าวข้ามเลยนะครับ ว่าเหนียว ก็ คนรู้จักกันนะครับ อยู่ก็แถวบางปะมานะครับ สมัยก่อนเขาเล่าให้ฟังแถวบ้านเข้านะครับ มีโจรชุกชุมนะครับ แถวนั้นปล้นงัวปล้นควาย ก็มีอยู่บ้านหนึ่งก็พอมีพอกินนะครับ ก็โจรขึ้นไปเลยครับ ขึ้นไปปล้น ก็ตัวเองก็ถือปืนไปนะครับ ขึ้นมาได้บันได ถึงบันไดโจรก็ยิงเลยครับ ปัง กระเด็นครับ ผู้ชายคนนั้นกระเด็นครับ แต่ลุกมาเฉยเลยครับ มายิง โจรเจ็บไปเลยครับ นี่เลยครับ ก็ในคอก็เป็น เห็นเขาว่าเป็นมเหส่วนนะครับ เป็นมเหส่วนหลวงพ่อโบย ครับ เดี๋ยวชมพระดีกว่าครับเดี๋ยวจะยาว ครับ ปกห้านะครับ อันนี้ ที่รักพิจารณาก็คือองค์พระจะล้ำๆนะครับเนี่ยแค่นตัวองค์พระจะล้ำๆนะครับ ครับ เพื่อนๆก็จะพอเห็นกันไหมครับเนี่ยแค่นี้นะครับ จะทิ้งลงมาเทปนึงครับอันนี้ก็จะโค้งๆมานะครับ เพื่อนๆลองดูได้นะครับ ตามในหนังสือหรืออะไรก็ได้นะครับ นี่คือความรู้ที่ผม ก็ศึกษามานะครับ ก็ครูพักรักจำด้วย แต่เนื้อท่านก็จะออกน้ำมันน้ำมันนะครับเนี่ยไม่ใช่ว่าน้ำมันไปทานะครับ ก็ข้างล่างก็จะเป็นนาคแล้วก็มีขึ้นมาพังพานขึ้นมาแล้วก็จะมีดอกจันนะครับตรงนี้ ผมขออนุญาตเรียกดอกจันนะครับ บางคนก็อาจจะเรียกพระอาทิตย์หรืออะไรก็ได้ครับแต่ผมขออนุญาตเรียกดอกจันนะครับ ก็โดยคร่าวๆนะครับ พระก็จะตึงนะครับจะไม่บวมไม่ไม่ไม่บวมนะครับ การล่อตื้นๆอย่างนี้ก็ไม่ใช่ว่า จะไม่แท้นะครับ จะไม่ค่อยลึกนะครับพระหลวงพ่อโบย แต่ผิวพรรณต้องตึงนะครับเดี๋ยวจะให้ชมกันนะครับ เนี่ยครับที่ผมบอก ผิวพระจะตึงๆแต่ย่นนะครับแต่แบบใบคนแก่นะครับจะเหี่ยวๆหน่อยนะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะมีคราบไข้คราบใครให้เราเห็นนะครับตามซอกๆ พระผ่านอายุมานะครับมันต้องมีอายุให้เราเห็นนะครับเนี่ย ก็จะมีคราบใครคราบกรุเอ้ยไม่ใช่ครับ คราบเบ้านะครับ นี่คือเนื้อนะครับต้องจำเนื้อไว้ด้วยนะครับหลวงพ่อโบย เนื้อท่านก็จะไม่ซีดนะครับจะไม่เคยซีดทีเดียวนะครับ ก็จะเรื่องอมเคี้ยวๆน้อยๆนะครับ เนี่ยนะครับ ก็ ผิวจะตึงนะครับ จะไม่บวมแต่ว่าจะย่นนะครับอย่างคนแก่ นะครับ เนื้อท่านก็จะเป็นพุนๆนะครับ เป็นคล้ายๆกระแสโลหะนะครับ ก็คือการล่อชาวบ้านก็ผมสันนิษฐานเอาเอง ก็น่าจะเป็นแบบยังไงอะ เอ่อ โลหะน่าจะไม่เข้ากันนะครับ ก็ถึงได้เกิดเป็นพุนๆอย่างนั้นนะครับ ถ้าไม่ก็ ถ้าไม่งั้นก็น่าจะเกิดจากการแบบเดือดของโลหะนะครับ ที่พุนๆเนี่ย มันน่าจะ น่า น่าจะเกิดจากการเดือดมากกว่านะ แต่เราจะเห็นกระแสนะครับ วิ่ง สวยงามนะครับ นี่ครับ ครับ นี่ครับ ครับ ซอกๆเลยครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ อันนี้ที่ผมว่าน่าจะเป็นการล่อไม่ไม่ เนื้อไม่เข้ากันนะครับเนี่ยครับ เห็นหลายๆซี่ไหมครับ แดงมั่งเรื่องมั่งเขียว ส้มๆอย่างเงี้ยครับ เพื่อกันนี้น่าจะเป็นแบบกระแสโลหะไม่เข้ากันนะครับ เพราะว่าเป็นช่างแบบฝีมือบ้านๆนะครับ ครับ วันนี้ก็มา เล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าถือชัดมั้งไม่ชัดมั้งก็ไม่ว่ากันนะครับ ก็ยัง ยิ่งส่องยิ่งมันนะครับ ครับ วันนี้ก็เล็กๆน้อยๆนะครับ ยังไงก็ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงและกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ